สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันศุกร์วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็คิดถึงพระแม่เป็นราชินีแห่งสากลโลกนะครับสากลจักรวาลนะครับมีบทเทศโดยนักบุญอเมเดโอแห่งโลซานพระสังฆราชนะครับท่านก็เขียนไว้ก็บอกเป็นการเหมาะสมแล้วที่พระนามของพระมารีของพระแม่มารีนั้นจะรุ่งโรจน์ไปทั่วพิภพก่อนที่พระนางจะรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์และกิตติศักดิ์ของพระนางก็แผ่ไปทุกหนทุกแห่งแม้ก่อนที่พระนางจะถูกยกขึ้นสวรรค์อย่างรุ่งเรืองเนื่องจากพระเกียรติยศ ของพระบุตรของพระนางนั้น จึงเหมาะสมแล้วที่พระนางได้ทรงครองโลกนี้ก่อนและหลังจากนั้นจึงได้รับการต้อนรับสู่สวรรค์ในสิริรุ่งโรจน์ทรงเพียบพร้อมด้วยความศักดิ์สิทธิ์และถูกเปลี่ยนจากความโชติช่วงเดิมสู่ความโชติช่วงใหม่โดยพระเป็นเจ้าผู้ทรงเป็นจิต ขณะที่ยังประทับในโลกนี้พระนางได้ลิ้มรสผลบุญ ซึ่งจะตามมาล่วงหน้าแล้ว ขณะหนึ่งพระนางทรงเปี่ยมด้วยปิติสุขต่อพระพักตร์พระเจ้าอีกขณะหนึ่งพระนางทรงโน้มพระองค์ลงมาหาบรรดาญาติมิตรด้วยความรักสุดพรรณนาในสวรรค์บรรดาทูตสวรรค์รับใช้พระนางขณะที่ในโลกนี้พระนางทรงรับเกียรติยศโดยการรับใช้ของมนุษย์ อัครเทวดาคาเบียลและบรรดาทูตสวรรค์ยืนยันอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระนาง ท่านยอห์นอัครสาวกยินดียิ่งนักเมื่อพระบุตรบนไม้กางเขนนั้นทรงมอบฝากพระชนนีพรหมจารีให้ท่านเอาใจใส่บรรดาอัครสาวกก็รับใช้พระนาง บรรดาทูตสวรรค์ต่างชื่นชมยินดีที่ได้เห็นพระราชินีของพวกเขาขณะอัครสาวกชื่นชมยินดีที่ได้เห็นและรับใช้พระนางทั้งทูตสวรรค์และอัครสาวกต่างนอบน้อมเชื่อฟังพระนางด้วยความเคารพรักและศรัทธา พระนางผู้ทรงดำรงอยู่ในป้อมปราการแห่งคุณธรรมอันสูงส่งเหมือนทะเลแห่งพระสถานและบ่อเกิดแห่งความรักอันสุดอย่างอย่างถึง ได้ไหลล้นฝั่งทุกหนแห่ง และทรงหลั่งพระหฤทัยดังสายธารมายังวิญญาณที่กระหายหาและวางใจ พระนางประทานการบำบัดรักษาทั้งกายและวิญญาณให้รอดพ้นจากความตายทรงมีอำนาจช่วยมนุษย์พ้นจากความตายทั้งกายและวิญญาณ มีใครบ้างที่จะ จากพระนางไปพร้อมกับความเจ็บไข้เศร้าโศกโดยปราศจากแสงสว่างแห่งสวรรค์คอยชี้ทางหรือ มีใครบ้างที่ได้ที่ไม่ได้กลับไปบ้านอย่างมีความสุขมีความชื่นชมยินดีเพราะได้รับความสมหวังตามคำภาวนาอ้อนวอนจากพระนาง มารีพรหมจารีพระเป็นเจ้าเลยเจ้าสาวผู้ทรงงามสง่าราศีอ่อนหวานและน่ารักพระชนนีของเจ้าบ่าวแท้จริงแต่องค์เดียวบ่อน้ำพุแห่งแดนสุขาวดีบ่อน้ำทิพย์บันดาลชีวิตที่ไหลจากเลบานอนแดนสวรรค์พระนางทรงหลั่งแม่น้ำแห่งสันติภาพและ พระสถานบนภูเขาสิโยนมายังประชาชาติดังนั้น เมื่อพระนางพรหมจารี แห่งบรรดาพรหมจารีทรงรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์โดยพระเป็นเจ้าพระบุตรของพระนางกษัตริย์แห่งกษัตริย์ทั้งหลายท่ามกลางเสียงแซ่ซ้องสาธุการของบรรดาทูตสวรรค์ข้าเทวดาและนักบุญทั้งหลายทำให้คำทำนายของผู้ประพันธ์เพลงสดุดีได้เป็นความจริงขึ้นมาดังที่มีกล่าวไว้ว่าราชินีประทับเด่นเป็นสง่ายืนเบื้องขวาบัลลังก์ฤทธิ์สถิตหน้าทรงประดับอาภรณ์ที่มีราคามุกล้ำค่าหุ้มทองงามอร่ามเหลืองครับพี่น้องวันนี้ก็เป็นการพูดถึงแม่พระนะครับในวันฉลองแม่พระราชินีแห่งสากลโลกนะครับก็เราก็แทบจะไม่ต้องอธิบายเลยเลยนะครับจากคำเทศนั้นก็ชัดเจนถึงความยิ่งใหญ่ของแม่พระที่รับพระพรและพระสถานมากมายและพระนางนั้นก็ไม่ได้ เก็บพระสถานหรือพระพรต่างๆไว้สำหรับตนเองแต่ได้มอบและใช้พระพรพระสถานนั้น ที่ได้รับจากพระเป็นเจ้าเพื่อเพื่อเราทุกคนเพื่อมนุษย์ทุกคนรับทุกคนนั้นเป็นลูกโดยผ่านทางนักบุญจรเราก็ทราบแล้วที่เชิงกางเขนนะครับ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นคาทอลิกเนี่ย เราจึงมีความหวังมีความเชื่อและมีความ เลื่อมใสศรัทธา เราจะเห็นใน พระศาสนจักรคาทอลิกเนี่ยมีวันฉลองแม่พระเนี่ยมากมายหลายวันอย่างมากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ แม่พระใน เรื่องต่างๆนะครับที่ ปรากฏขึ้นนะสิบกว่าสิบกว่าวันฉลองก็ว่าได้และเป็นแม่พระเองที่ ได้ประจักษ์มาในที่ต่างๆที่สำคัญสองสามแห่งก็เราที่ทราบก็คือที่ฟาติมาประเทศโปรตุเกสที่ลูร์ดกับนักบุญเบรนาเดต แล้วก็ ที่อื่นๆอีกนะครับจะเป็น ที่ ประเทศต่างๆในโลกนี้ก็มีหลายๆแห่งที่บอกว่าแม่พระประจักษ์มาได้รับการรับรองจากทางต่างๆสำนักแล้วนะครับก็แสดงถึงความรักและความห่วงใยที่แม่พระนั้นมีต่อเราทุกคนนั้นขอให้เราได้มีความรักและตอบสนองความรักของพระแม่ด้วยการเจริญชีวิตอย่างดีเรียนแบบอย่างพระแม่ในการ น้อมรับเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระองค์พระวาจาของพระองค์และปฏิบัติตน ใกล้ชิดสนิทสนมแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าให้มากที่สุดนะครับก็ขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะยินดีและเราก็มีแม่ของเราที่อยู่ในสวรรค์คอยช่วยเหลือและดูแลเรา โดยอาศัยคำภาวนาของท่านที่มีต่อพระเจ้าและท่านก็จะคุ้มครองและก็คอยขอพระเป็นเจ้าเพื่อเราทุกคนเสมอไปนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ